ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีแม่ครูรัตดานะครับ
จ้า สวัสดีจ้าลูก
ครับสบายดีไหมครับแม่ครูรัตดา
จ้า ก็ทั้งหลานทั้งแม่เนาะ ก็จ้า สู้ไปค่ะ
อ๋อตอนนี้ไปรับหลานมาอยู่ด้วยแล้วใช่ไหมครับแม่ครู
จ้า มาอยู่เกือบ เดือนแล้วค่ะ
ครับครับผมก็คือตอนนี้ทั้งดูหลานแล้วก็ดูยายด้วยทั้งสองคนเลยใช่ไหมครับแม่
ใช่ ใช่ค่ะลูก
อืมครับครับผม อ๋อก็คือวันนี้ก็อยากจะโทรมาขอแนวทางแม่ครูรัตดานะครับผม
ใช่ค่ะ เสียดายตอน96เนาะค่ะ
ครับ
แม่ก็ไม่ได้โทรไปบอกเนาะ แม่ก็นึกว่าไม่ออกเนาะ
ครับ
จ้ะ
อ๋องวดก่อนคุณแม่ได้เลข96ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ แม่ได้69แต่หวยก็ออก96
อ๋อครับครับผมแม่เล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเลข96นี่ได้มาจากไหนแม่
แม่เห็นกับปู่หินน่ะค่ะ
ครับ
ปู่หินไข่พญานาคนะ
อ๋อครับเห็นเลข96ตัวเดียวเลยใช่ไหมแม่
ขึ้นมาเลย ใช่ค่ะ
อืมครับครับผมแล้วนอกจากที่ไม่ได้บอกแอดมินแล้วได้บอกใครคนอื่นอีกไหมครับแม่
แม่ไม่ได้บอกแต่แม่ก็ซื้อตัวเอง
อ๋อครับครับผม
จ้ะ
อืมก็คือไม่ได้บอกใครเลยใช่ไหมครับแม่เลขตัวนี้
ไม่ได้บอกใครค่ะ แม่ลองซื้อตัวเองแบบไม่ได้บอกใครเลย
ครับ
ทีนี้ก็มาเลยจ้ะ
อืมเสียดายเนาะแม่เนาะถ้าบอก FC ลงช่อง
ใช่เสียดายมากเนี่ยใช่แม่เสียดายจนแม่ว่าโอ้
ครับ
ก็แบบว่ามันไม่ได้ มันไม่เข้าเนาะแม่ก็เลย ลองอยู่เงียบๆอย่างนี้นะค่ะ
ครับคิดว่าถ้าได้บอกลงช่องน่าจะถูกกันเยอะอยู่เนาะแม่เนาะ
ทีนี้ก็ จะทีนี้ งวดนี้แม่ก็เห็น ฮัลโหลค่ะได้ยินไหมคะ
ครับเห็นอะไรครับแม่
เห็น89
อ๋อครับ เห็น
แม่เห็นเลขนะขึ้น89
อ๋อครับครับผม เห็นที่เดิมเลยใช่ไหมครับแม่
แล้วแม่ เห็นใกล้กันตรงนั้นเลยจ้ะ
ครับ
ติดกันใกล้กัน ทีนี้แม่ก็เสี่ยงเนาะ แล้วก็แม่ก็ได้ซื้อไว้นิดๆหน่อยๆแล้วก็แม่อธิษฐานว่าถ้าหากว่าเลขตัวนี้ออกที่ซื้อไปน่ะให้ฝันเห็นปลานะ แล้วแม่ก็ฝันว่าแม่ได้จับปลาเยอะมากได้เยอะมากเลย
ครับ
จ้ะ ทีนี้พอคืนถัดมา ฝันว่าไปขุดไปเห็นรูแล้วก็ขุดว่างูน่ะออกมาจากรูไล่แม่อีกแล้วงูฝันเหมือนแต่โกนที่เริ่มแรกที่แม่อยู่บ้านหลังใหญ่ที่เขายังไม่ยึดน่ะ
อืม ครับ
ค่ะ แม่ฝันอย่างนั้นแหละว่างูออกมาจากรูไล่แม่ งูสีดำงูดำแต่เป็นหัวแดง
ครับ
หัวงูน่ะสีแดง
ครับ
ไล่แม่แต่ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ตามงูนั่นแหละเขาก็ไม่ห้ามงูว่าไม่ให้ไล่แม่งั้นเขาก็ปล่อยให้ไล่ไล่ไล่ไปงูนั้นงูตัวนั้นน่ะหยุดแล้วไปคด ตัวเป็นเลข8ตัวงูน่ะ คดเป็นตัวเลขเป็นเลข8แล้วก็ชูคอ แม่ก็ตีไปว่า89ชู ตีเป็นเลขน่ะเป็น89ตัวเดียว
ครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับครับผมอ๋อแล้วเมื่อก่อนคุณแม่เคยฝันงี้แล้วเลขมันถูกไหมครับแม่
ก็เคยฝันเกี่ยวกับเห็นกับขึ้นกับตัวงูอะไรแบบนี้เนาะ
ครับ
ก็เข้าค่ะ
อืม
เคยฝันน่ะเลขก็เข้าแต่อันนี้เนาะ เป็นแนวทางคือแม่ฝันแบบนั้นแม่ก็เลยว่า เอ๊ะเห็นเลขกับปู่หินแล้วก็มาฝัน เห็นงูไล่วิไล่แล้วก็ หยุดงูตัวนั้นหยุดแล้วก็โคดตัวเป็นเลข8ตัวเดียวแต่ก็ชะเง้อคอสูงอย่างนี้นะ
ครับ
แม่ก็เลยภาษาเขมรพวกก็8ชะเง้อคอเนาะก็9แม่ก็ตีไป89ง่ายๆแม่ตีแบบนี้
ครับ อืมก็คืออันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมครับที่แม่เคยฝันว่างูไล่ในลักษณะนี้อะครับแม่
ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะแม่ฝันว่างูไล่อันนั้นฝันสองครั้งนี้แหละค่ะ
อืม
แต่ตัวนี้ไล่ไม่ได้มาลัดแม่แต่ฝันคราวก่อนมาลัดแม่ลัดไม่ปล่อยเลย
ครับ
อันนี้คือไม่ได้ลัดแต่ไล่ไล่ไปเขาหยุด หยุดแม่ก็หยุดแต่เขาไม่ได้ทำอะไรแม่เขาก็ คดเป็นตัวเลขเลข8
อืม
แล้วก็ชูคอแม่ก็ตีไป89 98ค่ะ
ครับ แล้วงวดนี้หลานไม่ได้
แล้ว จ๋าหลานไม่ได้บอกแม่ถามเขา
แม่พูดก่อนเลยครับ
เขาส่ายหัวแม่จะพาสวดมนต์ตอนเย็นทุกวัน
ครับ
แต่แม่สวดมนต์ไปน่ะปากแม่เนาะ เขาพาปากแม่สวดสวดสวดไปแล้วก็ปากพาพูด54ทุกวันเลยแม่ก็ไม่รู้นะลูก 54 54ไม่หยุด
ครับ
ไม่หยุดปากนะ54ไม่หยุดปาก
อ๋อครับผม
จ้ะก็มีแค่นี้แหละลูก
บอกแค่ตัวเดียวนี่ใช่ไหมแม่54นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะหลุดปากพูดมาน่ะเหมือนแม่สวดตอนเย็นแม่จะสวดมนต์แล้วแม่ก็ตัดผมแม่ม้วยออกแล้วนะ
อ๋อครับผม
ถึงเวลาเขาว่าถึงเวลาแล้วถึงเวลาได้ตัดแล้วแม่ก็เลยตัด
ครับ
ทีนี้แม่ก็มาสวดมนต์ทุกวัน ตอนเย็นหลานก็นั่งเล่น ถามมันหนูหวยออกตัวไหนบอกยายซิเขาส่ายหัวแล้วก็เขาชี้ไปตรงปู่หินน่ะ เขาชี้ไปตรงนั้นแหละ
ครับ
แม่ก็เลยว่าอย่างนั้นก็ปล่อยไป8998ถ้าหากว่าลูกโทรมานะ
อืมครับครับผม
จ้ะ
แล้วเลข54นี่หลานพูดหลายรอบไหมแม่
54นี่คือแม่เป็นคนสวดมนต์น่ะแล้วภาษาเทพมาอย่างนี้นะ
อืม
ภาษาเหมือนที่ตอนที่เวลา ลูกมาก็จะมีภาษานั้นมาใช่ไหม
ครับ
แล้วจะสวดร่ายยาวไปเลยทีนี้ปากหลุดปากมานะ54 54มาตลอดเลยทุกวันเลยอย่างนี้นะ
ครับ
แม่ก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงเนาะแต่แม่ก็เลยว่าแต่ก่อนตอนที่แม่สวดอยู่บ้านหลังใหญ่จะหลุดปากมา05แต่ก็มา05ตรงๆเลยนะลูก
อืม ครับ
อันนั้นมันนานหลายปีแล้ว
อืมครับครับผม
ไม่เคยหลุดปากมาแบบนี้อย่างนี้นะค่ะ
ครับ อืมก็คือว่าเลขหลุดปากเวลาได้หลุดปากออกมานี่เหมือนปู่ท่านอยากจะมาบอกอย่างงี้ใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะเคยหลุดปากสวดแล้วก็หลุดปากมา05
อืม
05อย่างนี้นะก็มา05ไม่ต้องกลับเลยอย่างนี้นะ
อืมครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วงวดนี้นอกจากเลข2ตัวที่แม่ได้มาเลข3ตัวมีไหมแม่งวดนี้
สามตัวไม่มีนะลูกแต่เมื่อคืนแม่ฝันว่าไอตอนจะสว่างนะ
ครับ
ฝันว่าได้ปลาก็ตอนสว่างเหมือนกันประมาณตี 4นี่แหละ
ครับ
เมื่อคืนแม่ฝันว่าแม่น่ะได้ไปที่หนองน้ำใหญ่มาก เป็นหนองน้ำที่ใหญ่มากแล้วก็มีเรือมีคนมีเด็กวัยรุ่นเขาเล่นน้ำกัน
ครับ
ทีนี้แม่ก็มันเป็นสะพานตรงกลางเนาะว่าแม่ก็ยืนตรงสะพานแม่ก็ยืนดูเขา ทีนี้ว่ามีคนแก่คนหนึ่งผู้ชาย อยู่ๆนะเขาอยู่กลางน้ำนะ คือเหมือนจะเป็นอะไรเกาะที่ขึ้นมาน่ะเขาก็อยู่บนเกาะแต่อยู่ตรงกลางเลยแม่มองไปเห็นท่านยืนอยู่แล้วท่านพนมมือไม่รู้ท่านอธิษฐานอะไรแล้วท่านก็กระโดดลงไปที่น้ำ
ครับ
ทีนี้โผล่มาเป็นพญานาคหัวเก้าเศียรแต่ว่าหัวน่ะมีเศียรน่ะมีสีแดงสีเขียว สีน้ำเงินสีขาวมีคละกันเก้าเศียรค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปโผล่อยู่ไกลมากโอ้ตัวใหญ่มากทีนี้แม่ก็เลยพูดว่าโอ้เกิดปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์มีจริงสาธุค่ะปู่แม่พูดแบบนี้
ครับผม
ทีนี้ก็ตื่นมาเลยลูก แต่เศียรน่ะมีทุกสีเลย9
อืม
เศียรตัวใหญ่มากแต่ตัว องค์ปู่พญานาคนั้นน่ะเป็นสีเขียว
ครับ อืมอันนี้
แต่เศียรน่ะหลายเป็นหลายสีคละกันค่ะ
อืมแต่เป็นเก้าเศียรใช่ไหมแม่
เป็น9 เศียรค่ะลูกตัวใหญ่มากเลยนะ
ครับ
แม่แปลกแม่ฝันแม่ไม่เคยฝันแบบนี้
อืมครับ
ฝันแล้วก็จำได้ด้วยนะเป็นคนแล้วก็โดดลงไปในน้ำแต่ทำไมกลายมาเป็นองค์ปู่พญานาคใหญ่มากเลย
ครับ79หรือเปล่าแม่
นั่นแหละแม่ก็ไม่รู้นะลูก
ครับ
ถ้าลูกตีอ่ะเหมือนจะแม่นนะ
จำ ครับครับผม ส่วนตัวคุณแม่ก็เคยฝันในลักษณะนี้รอบหนึ่งนะครับแม่แล้วก็ที่ตีให้เลข79แล้วมันก็ออกงวดนั้นน่ะครับแม่
79มาออกนั่นแหละลูก
เออครับ
79 97ก็สวยนะลูก
ครับผม
งวดนี้นะคะ8998 79 97 54 45เนาะ
ครับ หรือว่าปู่จงใจจะมาบอกอย่างอื่นหรือเปล่าครับแม่
จ้ะ นั่นแหละลูกแม่ก็ไม่รู้นะ
อืมครับครับถ้างั้นเอาไว้ให้เป็นแนวทางอีกสักตัวหนึ่งเนาะแม่เนาะ97
จ้าจ้าลูกตีเลยมักจะออกนะ
ครับเพราะว่าคุณแม่เคยฝันเห็นปู่รอบหนึ่งแล้วมันออก79เนาะแม่เนาะ
แม่นด้วย 79จ้าจ้าจ้า
ครับ
ว่าปู่ตวัดหางเนาะตอนนั้นน่ะ
ครับ
จ้า
อืมอันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายรอบเดียวเลยเนาะแม่เนาะงวดนี้
จ้า รอบเดียวลูก
ครับแต่ว่าก็ยังเสียดายเลขงวดก่อนเลข6996เนาะแม่เนาะ
6996ชัดมากเลยค่ะ
อืมครับครับผม ก็คือเลขที่แม่เห็น
เลขลาวเลขลาวก็ได้นะตอนที่ 49จะขึ้นมาเห็นเลย49จะออกตัวกลับตลอดเลย
ครับ อืม
หวยลาวอะค่ะ
ครับครับผมถ้างั้นตัวที่แม่ให้มาของรัฐบาลไทยนี่กลับไว้ด้วยเนาะแม่เนาะ
ต่างประเทศ จ้ากลับเลยอันนี้รัฐบาลไทยค่ะลูก
ครับครับผมยังไงก็ให้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าลูก
ครับผมสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอขอบคุณแม่ครูลัดดามากๆนะครับขอบคุณครับ
จ้าลูกจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่
จ้า
ค่ะเป็นความฝันของคุณแม่นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ